คู่ที่มันมีปัญหากันเนี่ยบางทีมันไม่เข้าใจภาษารักภาษารักมันต่างกัน ขอฉันคบสิเราต้องขอนะ เพราะว่าภาษารักเราคือคำพูดใช่ไหมแต่ในขณะที่ผู้ชายคนที่มาหาเราทุกวันอาจจะแบบก็เนี่ยกูรักแล้วกูมาหาทุกวันนี่คือภาษารักกูอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าในความสัมพันธ์ใครมันจะมี good day ทุกวัน ทีเนี้ยต่อมเผือกของดิฉันนะคะมันก็เริ่มทำงานจีบได้นะคะ เพราะว่ายังโสดนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mox Diary Podcast นะคะ กลับมาใน EP นี้ต้องบอกว่าเป็น episode พิเศษที่เราจะมาเฉลิมฉลองเดือนแห่งความรักร่วมกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมุมเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบม็อกพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า เราคิดว่าเราก็ยังไม่ success เรื่องความรักเลยอะแล้วเราจะเอาหน้าที่ไหนไปสอนคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่แล้วมันก็เลยแบบไม่ทำให้เราแบบไม่กล้าพูดอะนะคะ หลายคนน่ะชอบมองว่าแบบเฮ้ยเขาน่าจะมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่จีบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะจีบได้นะคะ เพราะว่ายังโสดนะคะ <laughs> คือม็อกจะบอกว่า ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับม็อกก็ย้ายบ้านนะคะในอังกฤษนี่แหละ ก็ มีโอกาสได้พบเพื่อนบ้านใหม่นะคะ ก็เป็นคุณป้าท่านหนึ่งอายุก็ใกล้70ปีแล้วนะคะ เป็นผู้หญิงที่สดใสมากนะคะ เราก็ถามเขาว่าเอ๊ะทำไมเธอถึงสดใสร่าเริงมีความสุขจังเลย แล้วเขาก็ตอบแบบเขินๆว่าเธอฉันมีแฟนนะอะไรเงี้ย แล้ววันหนึ่งค่ะดิฉันก็ได้เจอแฟนเขา แฟนเขาเนี่ยอายุประมาณ30กว่าๆซึ่งห่างกับคุณป้าคนนี้40ปีอะเกือบ40ปี แล้วเราก็ถามว่าเอาคุณ คบกันมานานแค่ไหนแล้วคะเขาบอกว่า25ปีแล้ว ดิฉันช็อกไปเลยค่ะจังหวะนั้น เกิดอะไรขึ้นคะ คือมันเป็นความรักที่ต่างวัยอะเป็นฝรั่งนะคะแต่เขาสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ ทีเนี้ยต่อมเผือกของดิฉันนะคะมันก็เริ่มทำงานเลย ดิฉันก็เลยถามว่า อะไรคือความลับอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เธอทั้งสองคนสามารถครองคู่กันมาได้นานกว่า25ปี มันคืออะไร ผู้ชายก็ตอบออกมาว่า มันคือแว่นสีชมพู เขาบอกว่า I have a pink glass to look at her every situation เลย ก็คือเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขา เจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์เนี่ยเขามักจะใช้แว่นสีชมพูเนี่ย ในการมองทุกคนเราก็ต้องจินตนาการเนาะเคยเห็นใช่ไหมแว่นที่เราชอบใส่เล่นสงกรานต์ที่มันเป็นสีชมพูกระจกมันก็เป็นสีชมพูพอเวลาเราใส่ปุ๊บโลกทั้งใบมันก็จะกลายเป็นสีชมพูอะไรแบบนั้นนะเขาบอกว่ามันคือแว่นแบบนั้นเลยเราก็เลยถามเขาบอกว่าในฐานะที่แบบฉันอายุแบบ20ปลายๆเนี่ย เธอมีอะไรอยากจะบอกกับคนรุ่นใหม่แบบฉันบ้างไหมที่กำลังจะเข้าสู่การมีความรักหรือความสัมพันธ์ในอนาคตอะไรเงี้ยเขาบอกว่า จริงๆคนเราเนี่ยเวลาที่เราจีบกันหรือว่าเวลาเราเดทกันในช่วงแรกๆเนี่ย เราทั้งสองคนก็จะพยายามเผยในด้านที่ดีต่อกันมาเสมอ ทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีด้วยกันหมดเลย เพราะว่ามันจะ มีแต่สิ่งดีๆที่เราทำร่วมกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็ทำให้ดูไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเราข้าม stage ของความรักเนี่ย แล้วเราตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยเราจะอยู่กับคนนี้แล้วนะ มันก็จะข้ามจากความรักเข้าไปสู่ relationship หรือว่าความสัมพันธ์ ก็คือหลังจากเรารักกันแล้วเนี่ย เราตัดสินใจที่เราจะคบหาดูใจกัน เราตัดสินใจที่จะร่วมใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น relationship พอเราเข้าสู่ stage ของ relationship นี่แหละ มันจะเป็น stage ที่เราจะเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นละ ก็อาจจะมีเรื่องที่ ดีบ้างไม่ดีบ้าง มีนิสัยที่อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจกันบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมาก แต่คุณพี่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า เวลาที่เขาเจอเรื่องราวหรือว่าอะไรที่มันไม่ถูกใจ เขาบอกว่ามันจะมี good day กับ bad day ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าในความสัมพันธ์ใครมันจะมี good day ทุกวัน บางวันมันที่มันเป็น bad day เนี่ย เขาก็อยากจะให้เอา pink glass เนี่ยแว่นสีชมพูเนี่ยมาใส่มองมัน แล้วเราก็จะสามารถจับมือคนรักของเราเนี่ย ข้ามผ่านทุกๆปัญหาไปได้ แล้วเขาก็ทำแบบนี้มาจนเขาบอกวันนี้เข้าสู่ปีที่ 25 แล้วนะคะ พอม็อกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟัง ม็อกก็อยากให้ทุกคน ตระหนักนะคะ คือจริงๆแล้วไม่ได้มีเรื่องของตัวเองมาเล่าหรอก ก็เอาเรื่องของชาวบ้านเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าม็อกคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมีความรักกำลังมีความสัมพันธ์อย่างเงี้ย บางคนก็ คบหาดูใจกันมานานแล้ว หรือว่าบางคนก็อยู่ด้วยกันจนเบื่อแล้วอะไรเงี้ย ก็เวลาที่เราเจอปัญหาเจออะไรเงี้ย ก็อย่าลืมเอาแว่นสีชมพูมาลองใส่มองกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ม็อกเองเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากนะคะ เพราะว่าม็อกมักจะมองเนี้ย ม็อกให้คุณค่าของเวลาว่า โลกใบนี้มันมีคนเป็นล้านล้านล้านคนใช่ไหมคะ การที่คนสองคนเนี่ย เรากับคนรักของเราเนี่ยจะมาเจอกันเนี่ย ม็อกบอกเลยนะมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วที่ยากไปกว่านั้นคือ กว่าเราจะมารักกัน กว่าเราจะมาศึกษาดูใจกัน ว่าเธอชอบอะไร เธอไม่ชอบอะไร เธอเป็นคนแบบไหน เธอเป็นยังไง แล้วเรายอมรับกัน เราตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน เราเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน เราข้ามช่วงเวลาทุกเวลาสุขร่วมกันมา มันเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ามากนะ แล้วพอมาวันนึงเราเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเราก็บอกว่า เออ เราเลิกกันเถอะ เราไม่อยากรักต่อไปแล้วเงี้ย จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคนเนาะ ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะ จูนกันได้เนี่ยนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้เนี่ย ก็ปรับความเข้าใจกันเถอะ เพราะต้องบอกเลยว่ากว่าจะรักกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ อย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันมาทำลาย ความสัมพันธ์ที่เราตั้งใจสร้างกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ กว่าเราจะมาคบกัน กว่าเราจะมารักกันเนี่ย กว่าเราจะมาถึงวันเนี้ย มันไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่เราอาจจะเจอปัญหา วันที่เราอาจจะเจออุปสรรคบ้าง ก็อยากจะให้ลองเอาวิธีการของ คุณป้าวัย 70 กับคุณพี่วัย 30 กว่าๆเนี่ยเอาไปใช้ดูก็คือการใส่แว่นสีชมพู มองทุกๆอย่างให้มันเป็นสีชมพู แล้วก็จับมือกันข้ามผ่านทุกอุปสรรคในชีวิตไปได้ เวลาที่เราเจอปัญหาอะไรในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่อยากให้กลับไปมองวันแรกที่เรารักกันนะคะ ว่ากว่าเราจะรักกัน กว่าเราจะรู้จักกัน กว่าเราจะพากันข้ามผ่านแต่ละช่วงชีวิตมาถึงวันนี้ได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็รักษาคนคนนั้นของเราไว้ให้ดี แล้ว อุ๊ยน้ำตาจะไหล <chuckles> ก็อยากให้รักษาคนคนนั้นนะคะ ของเราไว้ให้ดี ก็อย่าลืมบอกรักกันนะคะ ทุกความรักเนี่ยสวยงามหมดนะคะ ไม่ว่าเราอาจจะเจอความรักที่เจ็บปวดมาในอดีตมากสักแค่ไหน อย่าให้ความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยมันมาทำลายโอกาสที่เราจะได้รักที่ดีกว่าในปัจจุบัน ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ถ้ายังไม่มีใครรักก็อาจจะรักตัวเองไปก่อนนะคะ ถ้าถามว่ารักแบบไหนดีเนี่ย มันตอบยาก เพราะว่าความรักแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนี่ย ภาษารักมันยังไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมที่มี5ภาษารักอะไรเงี้ย เวลาบางคู่ที่มันมีปัญหากันเนี่ย บางทีมันไม่เข้าใจภาษารัก ภาษารักมันต่างกัน ภาษารักมันมีอยู่5ภาษาใช่ไหม ก็คือ ภาษารักผ่านคำพูด word affirmation ภาษารักผ่าน quality time ใช้เวลาร่วมกัน ภาษารักผ่านการ service ก็คือการที่ทำอะไรให้ ความรักผ่าน gift ก็คือการให้ของขวัญ แล้วก็อันที่5ก็คือเป็น physical touch นะคะ ก็คือ ความรักผ่านการสัมผัสอะไรเงี้ย ใครที่ไม่รู้ว่าภาษารักของตัวเองคืออะไร ก็ลองไปทำแบบฝึกหัดดู ก็ไปให้คนรักของเราเนี่ยทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมาย ก็ลองไปหาทำดู เพื่อเราจะได้รู้ว่าภาษารักของเราคืออะไร เราก็เอาไปแชร์กับคนรักของเรา เราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ย ภาษารักของคนเรา คนรักของเราเนี่ย สมมุติว่าคนรักของเราภาษารักเขาคือของขวัญเงี้ย เวลาที่เราให้ของขวัญเขาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย แฟนเรารักเรานะ ในขณะที่บางทียกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ สมมติม็อกเองเนี่ยเป็นคนที่มีภาษารักก็คือ word affirmation หมายความว่าฉันจะรับรู้ได้ว่าเธอรักฉันก็ต่อเมื่อเธอบอกฉันว่า เธอรักฉัน ชัดเจนนึกออกไหมฮะ แล้วถ้าสมมติว่าม็อกต้องไปคบเดทกับคนที่เขามีภาษารักเป็นแบบ เวลาอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบมาหาทุกวันใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่บอกรักเราสักทีเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ได้นะว่า เขารักเราปะวะอะไรเงี้ยเราก็อาจจะสงสัยแต่ในขณะที่ผู้ชายคนที่มาหาเราทุกวันอาจจะแบบก็เนี่ยกูรักแล้วกูมาหาทุกวันนี่คือภาษารักกูอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยแบบ ทำให้ ไม่เข้าใจกันดังนั้นเราก็ต้องอาจจะต้องเรียนรู้ภาษารักของคนที่เรารักอยู่ด้วยว่าภาษารักเขาคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็มาสื่อสารกันอะไรเงี้ยจริงๆมองเป็นคนที่ไม่ได้คิดมากในเรื่องของการที่แบบ ความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะเพราะถ้าเกิดถูกใจใช่ป่ะมันดูไปกันได้ไงคุยกันสักระยะหนึ่งก็ตัดสินใจคบกันเลยขอฉันคบสิเราต้องขอนะเพราะว่าภาษารักเราคือคำพูดใช่ไหมword affirmation ไงเธอก็ขอสิแบบเราเป็นแฟนกันนะชัดเจนมากแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันแล้วเราก็เรียนรู้กันคือจริงๆไอ้สถานะของการเป็นคนคุยกันเนี่ยมันสำคัญ ก็จริงนะแต่มันสำคัญมันไม่ควรนานเกินไปอ่ะ มันควรจะเป็นสักช่วงนึงที่แบบเราพอรู้จักกันแล้วแล้วเรามองว่าเฮ้ยทิศทางคนนี้มันไปได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจมอกว่านะสมมุติเราคุยกันสักระยะนึงนะ2เดือน3เดือนเงี้ยเรามองว่าเฮ้ยมันถึงควรค่าแก่การขอคบแล้วเราขอคบเขาเลยสิพอเราขอคบเขาแล้วเนี่ยเราเป็นแฟนกันเนี่ย เราก็จะพอคนสองคนตัดสินใจเป็นแฟนกันเนี่ยมันจะเผยธาตุแท้กันออกมามันจะมีความเป็นตัวเองออกมาบางทีอาจจะรับกันไม่ได้เนี่ย มันเลิกกันได้นะนึกออกไหมเราก็เลิกกันไปดิคือไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยก็ถ้าถูกใจกันคุยกันไปสักระยะนึงก็ตัดสินใจเป็นแฟนกันไปได้เลยแล้วก็อยู่ก็ศึกษาดูกันดูใจกันไป ก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดอะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะฝืน เป็นคนที่เราไม่ได้เป็นจริงๆตลอดเวลาได้ใช่ไหมเราก็เป็นตัวของตัวเองก็คบหาดูใจกันก็เป็นแฟนก็เป็นไปเลยแล้วก็ เราก็ดูกันว่าเฮ้ยเวลาที่เราเจอปัญหาคู่รักของเราเขาทำยังไงเวลาที่เรามีเรื่องไม่พอใจหรือเรามีนิสัยอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้เงี้ยเราจะปรับกันยังไงเราปรับกันได้หรือเปล่าก็ช่วงเป็นแฟนนี่แหละมันเป็นช่วงที่แบบดีที่สุดในการที่เราจะเรียนรู้กันได้อย่างจริงๆจังๆข้อเสียเนี้ยเธอรับฉันได้ไหมข้อเสียเนี้ย ฉันรับเธอได้หรือเปล่าถ้าเรารับกันได้เราก็จะไปต่อถ้าเกิดเรารับไม่ได้เราก็เลิกกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอะไรเงี้ยดีกว่าที่แบบ เราต้องอยู่ในความคลุมเครือไปนานๆหรือไม่ก็แบบรีบตัดสินใจแต่งงานโดยที่แบบไม่ได้ศึกษากันไปอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่า ช่วง stage ของการเป็นแฟนกันเนี่ยก็เป็นช่วงที่คนสองคนจะได้เรียนรู้กันได้มากที่สุดอะไรเงี้ยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆความรักนะคะขอให้ทุกคนสมหวังแล้วก็มีความสุขในความรักมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะอยากให้ม็อกเนี่ยคุยเรื่องอะไรหรือก็อยากแชร์ความรู้เรื่องไหนก็สามารถที่จะบอกกันได้นะคะอยากให้ subscribe กดติดตามกันไว้ถ้าชอบเพราะว่าเดี๋ยวนี้อัลกอริทึมมันเยอะมากพอมันเยอะมากเนี่ยมันก็ทำให้แบบ เรา ถ้าเราไม่กดติดตามกันไว้มันก็จะเลื่อนออกไปเลยใช่ไหมมันก็หากันไม่เจอแล้วอะไรเงี้ยมัน ก็อยากให้ติดตามกันไว้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกความรักนะคะ Happy Valentine Day ค่ะ บ๊ายบายนะคะ
และอย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำให้สังคมดีไปด้วยกันนะคะ